โอเคนะผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้มาโปรโมทเซิร์ฟcoloนะครับ ก็เป็นเซิร์ฟของพี่นัทนะครับ อ่า เป็นรองเจ้าของด้วย ก็ตอนแรกนะครับจะเกิดมาตรงตรงตรงนี้นะครับ ให้พิมพ์ทับ register รหัสอะไรเรียบร้อยครับ นี่ไม่มีขายครับยศแต่งเติมมาสิบครับ วี พี เติมร้อยห้าสิบทู ทูหมดเลยนะ ไอ วี พี บวกเติมร้อยห้าสิบทู วี พี เติมร้อยนะครับ ก็ วี พี บวกทำเพลงหน่อยนะครับห้าร้อยสี่ร้อยห้าสิบ ก็มาอ่านกันเราเองครับ ไป spawn หลักอันนี้ก็ขึ้นไปชมวิวครับ ไป spawn หลักเข้าประตูน้ำก็จะมานี่ครับ แถวนี้ก็จะมี warp ครับ มินิเกมแต่ยังไม่ได้ทำนะครับ เซิร์ฟเพิ่งเปิดเมื่อวานนะครับ ก็ทำอะไรให้ดูนะครับ ขึ้นดิ อืม จะ game mode ศูนย์ไป game mode ศูนย์อาจจะ รถไฟ แบบนะครับ ให้ Ip ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ ก็เซิร์ฟนี้ก็ ยังไงอะ ช่างแม่งครับ <laughs> พี่นัทเขาทำอะไรวะอ๋อกดนะครับ อันนี้ลง map ครับ แต่ spawn แรกเนี่ยทำเอานะครับ ที่ให้เข้ามาประตู warp นะครับทำเอาครับ ก็จะเกิดมาตรงนี้นะครับ ก็อ๋อ skin ของพี่นัทนะครับ ก็ ยังไม่มีอะไรนะครับ ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe ตรงนี้เลย ตรงไหนวะ ช่างแม่งนะ ถ้าอยากให้เพื่อนๆดูและ อยากให้เพื่อนๆมาเล่นเซิร์ฟนี้กับคุณก็กดแชร์นะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย ดมไข่กูเหม็นไหมล่ะ เออ มุกนี้มานานครับ อาจจะ เอ้า บัตเตอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊กนิดนึงในการจบ